ถ้ามองหา XPANDER รถครอบครัวสุดคุ้มที่ออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็ม แต่เลือกไม่ได้ระหว่าง XPANDER ตัว GT หรือ xpander cross ดี เดี๋ยววันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้ฟัง สวัสดีครับ ผมลบนะครับจาก Regent Home Car และวันนี้ผมอยู่กับ MPV ที่เรียกได้ว่าเป็นรถยอดนิยมในตลาดกับ Mitsubishi Xpander ครับ โดยเราจะเริ่มจากตัว XPANDER ตัว GT ที่เป็นโฉมก่อนที่จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นกระจังหน้า 3 ชั้นเป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมด้วยไฟหน้าแบบ Full LED พร้อมด้วยไฟโคมใหญ่แบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นโฉมหน้าดีไซน์ที่ทันสมัยที่สุดของตัว XPANDER เลย ไฟตัดหมอกคันนี้มีให้ครบแล้วเรียบร้อย โฉมหน้าตัวนี้เป็นโฉมหน้าที่ขายดีที่สุดในปีที่เขาผลิตออกมา พร้อมด้วยตัวนี้นะครับผมตัวยางนะครับจะได้เป็นตัวนี้นะครับตัวล้อแม็กจะได้เป็นขอบ 17 นิ้ว พร้อมด้วยยาง Bridgestone 4 ล้อ 4 เส้น สุขภาพยางแบบ 99.99% สภาพสวยพร้อมใช้งาน ที่สำคัญคันนี้นะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้แล้วเรียบร้อย ในวันที่ฝนตกเรามีกันสาดให้ทำให้ฝ้าน้ำฝนไม่ติดไม่ก่อติดกระจกข้างด้วยพร้อมด้วยตัวนี้นะครับจะได้เป็นมือเปิดแบบโครเมียมพร้อมด้วยระบบ keyless มาให้แล้วเรียบร้อย ระบบ Immobilizer หรือว่าเซ็นเซอร์เตือนการขโมยคันนี้ก็มีให้ กับสีบรอนซ์สวยๆแบบนี้สีแท้ดูแลง่ายแน่นอน ที่สำคัญนะครับในกรณีที่กลัวว่ารถใหญ่ๆแบบนี้จะกินน้ำมันตัวนี้เป็นเครื่อง1,500ครับอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 16-17 กิโลลิตรเท่านั้นเอง ดีไซน์ด้านหลังบอกเลยว่าสวยเท่และจึ้งมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องส่องถอยคันนี้ก็มีให้พร้อมด้วยโลโก้ XPANDER สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยกันชนหลัง park sensor คันนี้มีให้ครบ ต่อไปเราไปดูภายในด้านหลังกันครับว่าด้านหลังของเขาเนี่ยเก็บของได้เยอะจุใจเหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัวในการพาเที่ยวหรือเปล่า ด้านหลังคันนี้นะครับในกรณีที่นะครับครอบครัวไม่ถึง 7 ท่านนะครับ สามารถพับเบาะและเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ และในสามารถดึงขึ้นได้ง่ายด้วยแค่นิ้วเดียวแบบนี้เลยเรียกว่าใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายเลยนะครับในกรณีที่พับเบาะแบบนี้สามารถวางวัสดุพัสดุนะครับหรือว่าจะเป็นกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายกระเป๋าเสื้อผ้าได้หมดเลยนะในกรณีที่ต้องเดินทางไกลคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆตัวนี้นะครับอุปกรณ์นะครับผมนะมีให้แล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นตัวแม่แรงจะเป็นตัวแม่แรงหรือว่าอุปกรณ์ฉุกเฉินคันนี้มีให้ครบ ตัวยางอะไหล่ตัวนี้จะอยู่ด้านล่าง ตัวยางอะไหล่ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับวันนี้ก็แถมมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย เรียกว่าสภาพสวยเดิมๆเลยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้100%สำหรับคันนี้นะ ต่อไปเราดูด้านในกันครับว่าออปชั่นคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า และภายในคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction ตัว cruise control ทำให้เวลาขับขี่นะครับไม่ต้องเสียเวลาไปเหยียบคันเร่งตลอดเวลาทำให้ไม่ปวดเท้าด้วยนะครับเวลาขับขี่ระยะทางไกลนะพวงมาลัยตัวนี้นะครับหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามมากๆพร้อมด้วยปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start มาให้แล้วเรียบร้อยระบบการถลายคันนี้ก็เรียกว่ามีให้ครบ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ LED นะครับที่เชื่อมต่อตัวบลูทูธได้ USB ได้ สามารถนะครับมองเห็นตัวกล้องส่องถอยได้เลยนะครับนี่เลยนะตัวนี้มีกล้องส่องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยแสดงผลจอกล้องส่องถอยให้หมดนะครับพร้อมด้วยตัวนี้นะครับแอร์นะครับปรับแยกปรับอุณหภูมิได้นะครับจะเย็นหรือร้อนนะครับจะเปลี่ยนเป็น cooler หรือฮีเตอร์สามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยนะครับแน่นอนตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มีเกียร์ต่ำมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับใช้งานได้ง่ายครับเหมาะสำหรับขึ้นเขาหรือ adventure บอกเลยว่าคันนี้สบาย ต่อไปเราไปดูเบาะด้านหลังกันนะครับว่าสภาพเบาะด้านหลังเนี่ยนั่งได้จริงทุกที่นั่งหรือเปล่าและแน่นอนครับด้านหลังกว้างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว legroom หรือว่า headroom นะครับดีไซน์ออกมานะครับเหมาะสำหรับคนไซส์ใหญ่ที่นั่งได้สบายๆและแน่นอนครับแอร์หลังมีให้แล้วเรียบร้อย สามารถปรับความเย็นได้เลยนะครับตั้งแต่เย็นน้อยจนถึงเย็นมากนะครับปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับผมนะเบาะหนังนุ่มแน่นครับนั่งสบายมากเลยนะครับติดตั้ง ISOFIX ได้นะครับในกรณีที่มีลูกเด็กเล็กแดงมาเที่ยวด้วยนะครับเรียกได้ว่าดีไซน์ด้านหลังค่อนข้างกว้างมากๆและหนึ่งคำถามที่ผมเจอบ่อยมากที่สุด คือเบาะแถวที่ 3 เบาะแถวที่ 3 นั่งได้จริงไหมเดี๋ยววันนี้นะครับในกรณีที่ผมเป็นคนไซส์ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูว่าคันนี้นั่งได้จริงไหม ด้านหลังนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างนั่งสบายนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้อึดอัดขนาดนั้นนะ พร้อมด้วยตัวนี้นะครับมีตัวที่รองแก้วมาให้ด้วยนะครับในกรณีที่พกของมาใช้นะครับมากินนะครับหรือว่าตัวนี้จะมี power outlet มาให้นะครับพร้อมด้วยดีไซน์ที่เรียกได้ว่ากว้างขวางนะครับนั่งสบายเนาะแต่ที่บอกไปหัวไม่ชนนะครับขานี่คือถ้าขยับข้างหน้าไปอีกนิดนึงก็คือเลื่อนได้ค่อนข้างสบายด้วยนะครับต่อไปเราไปดูทางด้านของคู่แข่งเขาดีกว่าเรียกว่าคู่แข่งไม่ได้เรียกว่าพี่ใหญ่ของเขาอย่าง xpander cross กันนะครับ ว่าแตกต่างกันตรงไหนและแบบไหนที่เหมาะกับคุณ ตัดภาพมาที่พี่ใหญ่ของเขาอย่างตัว xpander cross ปี 2020 นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ด้านหน้าจะได้เป็นกระจังหน้า Dynamic แบบกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield สีดำเงาแบบนี้บอกเลยว่าสวยเท่ดูดี ถ้าเทียบกับตัวของ Xpander ตัว GT ที่ได้เป็นสีบรอนซ์มานะครับก็เปรียบเทียบภาพอย่างเห็นได้ชัด เพราะในตัวนี้จะได้เป็นโลโก้ xpander cross แบบนี้ตกแต่งมาให้ครบ ตัวนี้ไฟหน้าเป็น Full LED พร้อมด้วยไฟโคม LED แบบใหญ่ ๆ แบบนี้ ดีไซน์ด้านหน้าบอกเลยว่าเท่และจึ้งมากๆ และแค่นั้นยังไม่พอตัวนี้นะครับ จะได้เป็นตัวคิ้วล้อสีดำตกแต่งมาให้แล้วรอบคันเรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งแท้เดิมของโรงงานเลยล้อแม็กตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กแบบขอบ 17 นิ้วนะครับดีไซน์แตกต่างจากตัวของ Xpander GT อย่างชัดเจน ดีไซน์ตัวนี้จะค่อนข้างดูเรียบหรูและดูดีกว่านิดหน่อยนะครับผมยางตัวนี้แน่นอนครับผมทั้งสองคันนะครับยางปีใหม่จัดมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย ต่อไปจะเป็นตัวของทางด้านของกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างตัวนี้จะได้เคลือบโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยเรียกว่าดูหรูดูเด่นเป็นสง่าบนท้องถนนขึ้นไปอีกนะครับนะกันส่งกันสาดคันนี้ก็ติดตั้งมาให้นะครับพร้อมด้วยตัวราว rack ที่ติดตั้งมาแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับและแน่นอนครับผมเบ้ารองมือเปิดโครเมียมมือเปิดโครเมียมพร้อมด้วยดีไซน์ตกแต่ง xpander cross เท่ๆแบบนี้ ทางเราก็ไม่พลาดที่จะแต่งเสริมเพิ่มเติมให้นะครับและแน่นอนไม่ใช่แค่นั้นครับผมตัวนี้นะครับตัวฝาครอบถังมันก็ยังเป็นโครเมียมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ต่อไปเราดูด้านหลังกัน ดีไซน์ด้านหลังนะครับจะได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วเรียบร้อยดีไซน์หลังจะค่อนข้างเท่และโฉบเฉี่ยวขึ้นมานะครับด้วยความที่น้องเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับแล้วก็มีสีแดงเข้ามาแซมทำให้ดีไซน์เขาดูลุคสปอร์ตและดูเท่ขึ้นมาอีก และแน่นอนครับด้านหลังของคันนี้จะกว้างไหมเหมือนตัว xpander GT หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน มา ดีไซน์เบาะภายในนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ด้านหลังคล้ายๆกันนะครับ เรียกได้ว่ากว้างพอๆกันเลยนะครับ ในกรณีที่พับเบาะนะคันนี้บอกเลยว่าพับง่ายเช่นเดียวกันนะครับ และรับประกันโครงสร้างเดิมนะครับ ตัวนี้หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้หรือกอไม้100%ต่อไปเรามาดูด้านหน้ากันว่าออปชั่นคันนี้ได้อะไรเสริมเติมแต่งมาจากตัว Xpander ตัว GT บ้าง ภายในคันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลโทนเข้มทำให้ดูมี signature layer custom ขึ้นไปอีกนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเสริมสร้างบารมีแล้วก็ยกระดับของความหรูหราของภายในรถได้เลยนะครับแต่ออปชั่นพื้นใช้งานคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของพวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับปุ่ม cruise control ที่ตัวนี้ก็มีให้นะครับพร้อมด้วยตัวหน้าจอที่แสดงผลกล้องส่องถอยเช่นเดียวกันนะครับนี่เลย ปั๊บนี่นะ หน้าจอที่แสดงผลกล้องส่องถอยนะครับชัดชัดแบบนี้เลยทำให้เวลาถอยข้างหลังเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับผมที่สำคัญนะครับพร้อมตัวนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ USB นะครับผมนะเชื่อมต่อได้หมดนะครับตัวแอร์นะครับดีไซน์เหมือนกันครับผมเป็น cooler ได้เป็นฮีเตอร์ได้นะครับผมนะสำหรับตัวของ Xpander Cross นี้เลยนะครับต่อไปเราดูด้านหลังกันนะครับเรียกว่าดีไซน์พื้นฐานคือคล้ายๆกันนะครับต่างกันตัวที่ชุดแต่งที่มีอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ดูด้านหลังกันแล้วกันว่าเท่ขนาดไหนด้านหลังคันนี้นะครับเรียกได้ว่าเบาะนุ่มแน่นนั่งสบายมากเอ๊ะคุ้นๆแต่เรียกได้ว่าออปชั่นภายในคล้าย เรียกว่าคล้ายคลึงกันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์ราวนะครับที่เรียกได้ว่าปรับอุณหภูมิได้นะครับปรับหันทิศทางได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เลยนะครับปรับอุณหภูมิได้ร้อนเย็นนะครับเลือกได้เลยนะครับว่าเราเป็นคนขี้หนาวนะครับหรือว่าเป็นคนขี้ร้อนสามารถปรับแยกแอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องไปรบกวนทางด้านหน้าด้วยนะครับด้านหลังกว้างครับคนตัวใหญ่นั่งได้สบายครับนั่งได้อยู่ประมาณ 3-4 คนได้เลยนะครับในกรณีที่ตัวเล็กหน่อยก็นั่งได้ประมาณ 3 คนถ้าคนไซส์ปกติก็นั่งอยู่ประมาณ3 คนเช่นเดียวกันนะครับผมนะถ้าตัวเล็กหน่อยก็นั่งได้อยู่ประมาณ 4 คนนะครับนะแต่แน่นอนครับผมด้านหลังนะครับผมพับเบาะได้แบบนี้เลยนะครับเรียบแบบนี้นะครับนะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับเรียกได้ว่าเบาะหลังนั่งสบายเหมือนกันเลยนะครับต่างแค่ตัวดีไซน์และชุดแต่งเพิ่มเติมทั้งคู่ได้ตัวเครื่องยนต์ไมเวกเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าโครงสร้างดีเครื่องเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่นุ่มลื่นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วย ต่อไปเราไปสู่สรุปราคากันสำหรับ 2 คันนี้ทั้ง Xpander GT และ Xpander Cross กันนะครับถ้าให้สรุปคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่มองหาเป็นตัว Xpander GT หรือ Xpander Cross นะครับตัว Xpander GT เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานทั่วไปภายในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดก็ได้นะครับในกรณีที่ไม่ได้บุกป่าฝ่าดงเยอะหรือว่าไม่ต้องการออปชั่น ไม่ต้องการความเท่หรือว่าดีไซน์ที่แบบสวยงามขึ้นมาขนาดนั้นนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับเรียกว่าสวยแล้วก็ดูดีแล้วก็ราคาค่อนข้างเอื้อมถึงนะพี่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีของ Xpander Cross นะครับจะได้เป็นความฮารุฮารามากขึ้น ด้วยดีไซน์ที่สุดสวยนะครับชุดแต่งที่มีให้แล้วรอบคัน พร้อมด้วยสีสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบดีไซน์หรือเป็นสายลุยนะครับที่ต้องการออปชั่นเสริมเพิ่มเติมจากชุดแต่งนะครับ สามารถเลือกเป็นตัว Xpander Cross ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเป็น Xpander Cross นะครับ ป้ายแดงขายอยู่ที่ 950,000 บาท ถ้าเป็นตัว Xpander สีบรอนซ์เนี่ย ป้ายแดงขายอยู่ที่ 850,000 บาท แต่วันนี้ Regent Home Car จัดโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษครับคันนี้ราคาเพียง 465,000 บาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเป็นสีขาวอย่าง Xpander Cross คันนี้ราคาป้ายแดง 950,000 บาท วันนี้เราขายเพียง 535,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้น สนใจคันไหนอย่าลืมนะครับ @RegentHomeCar หรือโทรสายด่วน 0894588661 ได้เลย สนใจคันไหนอยากให้รีวิวคันไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป